นมสด นมข้นจืด ครีมเทียมข้นจืด คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมมันถึงมีชื่อต่างกัน แล้วถ้าเราใช้ผิดมันจะเกิดอะไรขึ้น โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ สวัสดีค่ะ เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมมันจึงมีการเรียกชื่อถึงสามอย่าง นมสด นมข้นจืด ครีมเทียมข้นจืด ถ้าเราเลือกใช้ผิดชีวิตของเราจะเปลี่ยนหรือเปล่า จะเห็นได้ว่าสามอย่างที่เราพูดไปมันก็คือนมเหมือนกันใช่ไหมคะ แต่ความอร่อยมันไม่เหมือนกันค่ะ มันแตกต่างกัน ต้องเลือกใช้ให้เหมาะเพื่อมาตรฐานของความอร่อยของร้านอาหารนะคะ นมคือวัตถุดิบสำคัญของขนมหวานนะคะ รวมทั้งเครื่องดื่มและเมนูอาหาร อาหารคาวในบางชนิดด้วยนะคะ แต่ใครจะรู้ไหมว่าไอ้นมสามชนิดนี้ มีหลายคนอาจจะสงสัยนะคะ ว่าไอ้เจ้านมสดกับนมข้นจืด เป็นนมชนิดเดียวกันใช่หรือเปล่า และนมข้นจืดกับครีมเทียมข้นจืด มันแตกต่างกันอย่างไรล่ะ และวิธีการใช้หรือการนำไปใช้นั้นมันเหมือนกันไหม ในบทความนี้ก็ได้ไขข้อสงสัยในข้อนี้นะคะ มาดูนะคะว่าเป็นยังไง และแต่ละอย่างจะเพิ่มความอร่อยในเมนูอาหารของเราได้แค่ไหนนะคะ เรามาดูนมชนิดแรกกันก่อนค่ะ นมสด Fresh Milk นมสดหรือนมพาสเจอไรซ์เป็นนมงัวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ปรุงแต่งสารอาหารอื่นใดเพิ่มเติมเลยค่ะ นำมาผ่านความร้อนต่ำประมาณ หกสิบสองถึงหกสิบสาม องศาเซลเซียส เป็นเวลาประมาณ สามสิบ นาที เพื่อฆ่าเชื้อจุลินทรีย์บางชนิด ยังคงความหอมและรสหวานของความเป็นธรรมชาติมากที่สุดเลยนะคะ สามารถเก็บได้ยาวนาน สามถึงห้า วันค่ะ ในอุณหภูมิ ศูนย์ถึงสี่ องศาเซลเซียสนะคะ วิธีการใช้ก็สามารถนำไปใช้ตามสัดส่วนที่ระบุในสูตรของแต่ละร้านได้เลยค่ะ นี่คือนมชนิดแรกนะคะ เรามาดูนมชนิดที่สองค่ะ นมข้นจืด Evaporate Evaporated Milk นมข้นจืดเป็นผลิตภัณฑ์มาจากนมสดนะคะ เป็นการนำนมสดนมสดแท้ๆมาผ่านกระบวนการผลิต ต้องการให้มีการระเหยน้ำ เอาน้ำออกไปบางส่วน หรืออาจจะมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ จึงทำให้ได้นมที่มีความข้นมากขึ้น แต่จะไม่มีความเหนียวหนืดนะคะ และไม่มีการเติมสารเพิ่มความหวานอื่นๆลงไปค่ะ จึงทำให้ได้นมข้นจืด ที่มีความข้น ความมันมากยิ่งขึ้น โดยมีกลิ่นรสที่แตกต่างจากนมสดนะคะ วิธีการใช้ก็ขึ้นอยู่กับสูตรอาหารของเรานะคะว่าเขาบอกว่าให้ใช้นมข้นจืดก็สามารถเอาออกมาใช้ได้นะคะ โดยการชั่งตวงวัดตามสัดส่วนที่ระบุเอาไว้ค่ะ แต่ถ้าเกิดเราไม่มีนมข้นจืด สูตรบอกว่าให้ใช้นมสด แต่เรามีแต่นมข้นจืดนะคะ ให้นำนมข้นจืดนี้มาผสมกับน้ำเปล่า ในอัตราส่วนระหว่างนมข้นจืดต่อน้ำเปล่า หนึ่งต่อหนึ่ง ก่อนนำมาใช้นะคะ จะเห็นได้ว่า นมสดกับนมข้นจืดนั้นมาจากต้นกำเนิดเดียวกันนะคะ แต่นมข้นจืดนั้นจะเหนียวหนืดเพราะเอาน้ำระเหยออกไป จึงสามารถนำมาทดแทนนมสดได้ในบางกรณีที่เราไม่มีนะคะ มาดูนมชนิดที่สามค่ะ ครีมเทียมข้นจืด Non-Dairy Creamer ครีมเทียมข้นจืดเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะ ที่หลายคนอาจจะสับสน ระหว่างครีมเทียมข้นจืดและนมข้นจืด มักจะหยิบสลับ เพราะครีมเทียมข้นจืดมีราคาที่ถูกกว่าค่ะ ครีมเทียมข้นจืดทำมาจากไขมันปาล์มนะคะ และครีมเทียมมีความเข้มข้นมากกว่านมข้นจืดค่ะ แต่ประโยชน์จะน้อยกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราหยิบต้องอ่านฉลากดีๆนะคะ ว่าอันไหนคือครีมเทียมข้นจืด อันไหนคือนมข้นจืดค่ะ วิธีการใช้ของครีมเทียมนะคะ ก็คือครีมเทียมข้นจืด นิยมนำไปใช้สำหรับชงเครื่องดื่ม เพราะความมันมันมากกว่านมข้นจืดค่ะ และข้อสำคัญคือราคาถูกกว่าด้วยนะคะ นั่นคือนมทั้งสามที่เราพูดถึงนะคะ นมสด นมข้นจืด และครีมเทียมข้นจืดค่ะ ที่เห็นได้ว่านมสดที่เรานำมาใช้ในการทำอาหารต่างๆ มีด้วยกันสามแบบนะคะ เราสามารถเลือกใช้ได้ตามความชอบและความเหมาะสม รวมทั้งสูตรอาหารด้วยนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่า หลายคนอาจจะสับสน ระหว่างนมข้นจืดกับครีมเทียมข้นจืด ซึ่งนมทั้งสองชนิดนี้ให้ประโยชน์ที่แตกต่างกันเลยนะคะ เรียกว่าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง นมข้นจืดได้มาจากการระเหยส่วนที่เป็นน้ำออกไป ทำให้ได้นมที่เข้มข้นยิ่งขึ้น สามารถเก็บได้นานขึ้นนะคะ โดยที่ไม่ต้องแช่เย็นค่ะ แต่ถ้าจะหมายความว่าในกรณีที่ไม่เปิดใช้นะคะ สามารถเก็บไว้ในอุณหภูมิปกติได้ สำหรับครีมเทียมข้นจืดทำมาจากไขมันปาล์ม และครีมเทียม ก็จะมีคุณค่าทางอาหารที่น้อยกว่านะคะ นมข้นจืด จะมีประโยชน์มากกว่าครีมเทียมข้นจืดอย่างแน่นอนค่ะ ดังนั้นก่อนเลือกซื้อและทำสูตรในร้านอาหารของเรา หรือเป็นครัวของเราก็ได้นะคะ ให้อ่านฉลากสินค้าให้ดีๆนะคะว่า แท้จริงแล้วนมที่เราจะใช้นั้นมันคือนมข้นจืด หรือครีมเทียมข้นจืด กันแน่คะ สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast